พ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้มาเที่ยวสวนแล้วนะมาเที่ยวสวนแล้วนะ เห็นไม้แบบว่า ราคาไม่ได้ขยับหรอกแต่ตลาดการซื้อขายเหมือนมันมันจะขยับขยับขยับขึ้นแบบดีขึ้นอ่ะก็เลยมาหาไม้พิกัดอยู่หมู่หมู่สิบเนาะ หมู่สิบดอนทองน่ะ โพตลาดแก้วท่าวุ้งลพบุรีเขามีสวนไม้ด่างสวยๆนะ เพื่อนๆปักหมุดกันมาได้เลยนะ สวยอยู่จ้ะ อันนี้มาหาถ่ายให้ดูก่อนถ่ายให้ดูก่อนเยอะไม้เยอะอยู่แต่ว่าไม่ได้อุ้มอะไรไปหรอก ฮะ ช้างเนี่ยเป็นดงนะช้างกำลังแพงช้างเล็กช้างน้อยเพียบเป็นดงเป็นดง ถ้าใครสนใจมาเลยนะปักหมุดไปเลยนี่ อันนี้ไอ้นี่ไออะไรนะแล้วก่อนเมื่อกี้อะไรนะโมนา อะไรนะอันเนี้ย
อะโมโนอะโมนา
อะโมนาชื่อเพาะอยู่สวยอยู่
เป็นกระเป๋งช้างเป็นกระเป๋งจริง
ช้างเยอะช้างเยอะกล้วยกล้วยก็มีแต่ยังไม่มีหน่อเล็กนะ ไม้เยอะถ้าใครสนใจพิกัดมาเลยปักหมุดมาเลยหมู่เก้าอยู่ใกล้ๆบ้านผู้ใหญ่ไอ้หมู่สิบ ปักหมุดมาบ้านผู้ใหญ่หมู่สิบดอนทองเลย จริงอยู่ใกล้ๆกับบ้านผู้ใหญ่นั่นแหละไกลเปล่าไม่รู้บอกไว้ก่อน ไม้เยอะไม้เยอะ แต่ว่าไม่ได้อุ้มอะไรไปหรอกตังไม่ค่อยมีมา นั่นแหละ ไม่ได้อุ้มอะไรไปมาดูเฉยๆมาดูไว้ก่อนเดี๋ยวเพื่อได้เลขมีเงินมีทองเย็นนี้ก็จะมาซื้อ แต่ตอนนี้มาหาดูไว้ก่อนไม้สวยไม้เยอะมากันได้เลยจ้าเยอะจริงจ้า จริงไอเนี่ยจันผาเพียบเลย แต่ก็จะกลับบ้านแล้ววันเนี้ย โหโชว์เก้าชั้นมีแต่สวยๆนะแม่จ๋าพ่อจ๋ามากันเลยนะ ปักหมุดมาเลยเจ้าของเขาขายจริง ขายขายสวยสวยสวยทุกต้น บอนสีก็มีอยู่อีกส่วนหนึ่งไม่ได้ถ่ายนะแต่รีบกลับแล้วแบตโทรศัพท์จะหมดจ้ะเดี๋ยวมาใหม่วันหลัง เออถ้ามีคนดูคนเยอะเดี๋ยวก็มาใหม่เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวกลับไปหาตังค์ก่อน อันนี้ <laughs> กลับไปหาตังค์ก่อนพูดจานั่งซาน ทำตัวเหมือนคนไม่มีตังค์แต่ความจริงตังค์ก็ไม่มีอ่ะ
สำริดมันมีแค่สามต้น โอ้ฟลอริดาต้องเปลี่ยนดินนี่
แต่ที่แน่ๆวันนี้ได้ขุนช้างไปต้นแล้วล่ะ
อันนี้
ได้ขุนช้างไปต้นนึงก็คุ้มแล้วมาวันเนี้ย ไม้เยอะจริงๆมากันเลยอยู่ติดบ้านผู้ใหญ่บ้าน
นี่นี่ดูช้างให้ดูช้างก่อน
ช้างเยอะช้างโอ้ช้างมีเยอะช้างเพียบเลยสวยๆทุกต้นอ่ะจริง
ช้างมีเป็นกระเป๋งตรงนี้
การันตีความสวยเลยไม้เยอะจริง
เป็นกระเป๋งช้างอ่ะ
มีเป็นดงเป็นโขงอ่ะ ดูไม้ไม้สวยจริง
ตายนะแต่คนไม่รู้ตายเลยชี้พิกัดไปด้วย
ชี้พิกัดมาเลยมาเลยมาเลยจริงสวยสวยไม้สวยจริงฟันธงแล้วราคาไม่แรงนะ ราคาไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดวันนี้ไม่มีตังมาเดี๋ยวมีตังมาเดี๋ยวจะเข้ามาใหม่แล้วอีนี้เมาะป่าค่าลายที่ใครถามว่าเมาะป่าหน้าตาเป็นยังไงโตแล้วนี่จ้ะเมาะป่าสวยเจง เลี้ยงง่ายไม่งอแงออกลูกเก่งด้วยเนาะ
ครับ
เมาะเมาะเมาะออกลูกเก่ง เมาะเมาะแม่แม่ เนี่ยเห็นผู้กินหมากนะไม่ใช่ราคาถูกนะกิโลละแปดสิบบาทนะขายได้ตลอดทั้งปีเลยนะ ขายดีอยู่นะ
มาก
ถ้าใครมีพื้นที่น่าปลูกนะอันนี้ภูสีทองใช่ไหมนะสีเหลืองภูเหลือง
ผู้เหลืองแล้วผู้ที่เขากินหมากเลย
เมื่อก่อนก็ปลูกหลังบ้านไว้ต้นหนึ่งแล้วตอนนี้พอแม่ตาแดงตายแล้วก็ไม่ได้ปลูกเลยเมื่อก่อนแม่เขากินไงก็เลยปลูกไว้หลังบ้าน เขาบอกมันต้องภูเหลืองมันถึงจะกินอร่อยอร่อยภูเขียวกินไม่อร่อย สวยงามมาก
ถ้าไม่รีบกลับนะ
รีบรีบจริง
ไปก็นี่